พร้อมครับสามสอง
สวัสดีครับนี่คือ Facebook Live พบกันอีกครั้ง ใน Facebook ทุกวันอังคารนะครับชัดนะฮะ ทั้งเสียงแล้วก็ทั้งสัญญาณนะครับบางที Wi-Fi ก็ drop บ้างแต่ว่า ตอนนี้สัญญาณชัดนะครับก็เรื่องใหญ่ในวันนี้คือเรื่องของการที่มี ผู้พิพากษาที่อยู่ในศาลปกครองที่มีความกล้าหาญ ในการที่ จะพูดถึงการใช้อำนาจในการ ถ่วงดุลอำนาจของคสช.อีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดมาพักหนึ่งแล้วว่ามีความหวัง ที่ศาลปกครอง ในขณะที่ไม่ค่อยมีความหวังที่ศาลรัฐธรรมนูญ หรือความหวังที่องค์กรอิสระแต่ว่าในศาลปกครองมีผู้พิพากษาหัวก้าวหน้าเยอะหลายคน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเสียงข้างมากทั้งหมดแต่ว่าเป็นจำนวนที่ในอนาคตเนี่ยอาจจะทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนั้นมีการพัฒนาการ ไปถึงขั้นที่อาจจะมีตุลาการภิวัตน์ที่แท้จริง ที่ไม่เหมือนกับตุลาการภิวัตน์ปลอมแบบที่เราได้เห็นมาในช่วง ตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2549 มาจนถึงปัจจุบันนะฮะ ตุลาการภิวัตน์ปลอมก็คือความพยายามที่จะแสดงให้เห็นถึง การวินิจฉัย ก้าวเกินกรอบเขตตามปกติ แต่ว่าถึงเวลาพอก้าวเกินกรอบเขตตามปกตินั้นเนี่ย ดันเป็นคำวินิจฉัยซึ่งเข้าไปก้าวก่าย การใช้อำนาจ ตามสิทธิและหน้าที่ ของฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร เพราะฉะนั้นตุลาการภิวัตน์ปลอมที่เราได้เห็นในช่วงตั้งแต่ปี 49 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ซึ่งอันนี้รวมไปถึงทั้ง การทำลายพรรคการเมืองนะการทำลายการเลือกตั้ง การสยบยอมต่ออำนาจดิบของกองทัพในการยึดอำนาจเนี่ยตุลาการภิวัตน์ปลอมเนี่ย ก็คือสิ่งที่ทำให้ดูเหมือนว่าพร้อมที่จะวินิจฉัยเกินกรอบเขตอำนาจหน้าที่ของศาลตามปกติแต่แท้ที่จริงแล้วไปวินิจฉัยในเรื่อง ซึ่งไม่ใช่เรื่อง ก็คืออย่างเช่น สภาเนี่ยเขาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไปบอกว่าห้ามสภาเขาจะมีมติออกกฎหมายกู้เงิน2ล้านล้านก็ไปห้าม นายกเขาจะสั่งย้าย เจ้าหน้าที่ นะฮะ ก็ไปหาว่าเขาทำผิดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยนั้นการวินิจฉัยเกินกรอบเขตตามปกติแต่แท้ที่จริงแล้วเป็นการวินิจฉัยที่ก้าวก่ายเข้าไปในเขตแดน ของการใช้อำนาจของฝ่ายบริหาร และฝ่ายนิติบัญญัติอันนั้นเนี่ยแหละ ไม่ใช่ตุลาการภิวัตน์ที่แท้จริง แต่ว่ามาในคราบของสิ่งที่ฝ่ายที่นิยมการใช้อำนาจดิบเนี่ย ไปเรียกว่าตุลาการภิวัตน์อันนั้นไม่ใช่ตุลาการภิวัตน์คุณอยากเห็นรสชาติของการจุดเริ่มต้นของตุลาการภิวัตน์เนี่ยคุณอ่านคำวินิจฉัยเสียงข้างน้อย ที่วันนี้ลงที่ไหนลงในหนังสือพิมพ์นะฮะผมหยิบไทยโพสต์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเมื่อเช้าบอกว่าเรื่องของการมีอำนาจเหนือศาลเนี่ย คำนี้เป็นคำที่ยิงตรงไปถึงคสช.นะฮะคุณอยากเห็นตุลาการภิวัตน์วันนี้ผู้พิพากษาที่ศาลปกครอง ให้เห็นถึงกลิ่นอายนิดนึงแล้วว่าตุลาการภิวัตน์เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร นะครับโอเคนั่นคือตุลาการภิวัตน์ในไทย judiciary activism ในไทยในแบบที่ไม่ค่อยได้เห็นกัน โดยที่ผมพูดถึงเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรนะฮะก็เท้าความกันนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ยื่นขอทุเลา อายัดทรัพย์สิน 35,000 ล้านบาท ศาลปกครองมีมติออกมา 5-2 เมื่อวานนี้ก็มีเอกสารเผยแพร่ออกมาถ้าคุณเข้าไปในเว็บไซต์ของศาลปกครองก็จะมีเอกสารเผยแพร่นี้ซึ่งค่อนข้างสั้นแต่ว่าในเอกสารนั้นก็ไม่ได้มีคำวินิจฉัยเสียงข้างน้อยให้อ่านนะฮะ คราวนี้ถ้าไปขุดต่อเนี่ยสื่อก็นำคำวินิจฉัยเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยมารายงานกัน แล้วปรากฏว่าในเสียง 5-2 เนี่ยถ้าคุณไปอ่านคำวินิจฉัย ของสองผู้พิพากษาซึ่งเป็นเสียงข้างน้อยมันมีมุมที่น่าสนใจ แต่ว่าก่อนอื่นผมพูดถึงเสียงข้างมากก่อนว่าเขาสรุปออกมาว่าอย่างไรนะฮะว่าเขาสรุปออกมาว่าอย่างไร คือศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าการที่ศาลจะมีคำสั่งทุเลาการบังคับตามคำสั่งพิพาทในระหว่างพิจารณาคดีนั้นเนี่ย ต้องมีเงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนดไว้3ประการ ก็คือ 1. คำสั่ง พิพาทน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย 2. การให้คำสั่งพิพาทมีผลใช้บังคับต่อไปจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง ที่ยากที่จะแก้ไขเยียวยาในภายหลัง และ 3. การทุเลาการบังคับตามคำสั่งพิพาทไม่เป็นอุปสรรค แก่การบริหารงาน ของรัฐหรือแก่การให้บริการสาธารณะ ซึ่งเมื่อพิจารณาคำขอของนางสาวยิ่งลักษณ์ ซึ่งได้ยื่นคำขอเป็นครั้งที่2และข้อเท็จจริงในการชี้แจงของคู่กรณีเนี่ยรวมถึงกรมบังคับคดีแล้วเนี่ย ศาลพิเคราะห์เราเห็นว่าแม้ผู้ฟ้องจะอ้างความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งเรียกให้ชดใช้เงินหลายประการ แต่ในเมื่อการวินิจฉัยว่าคำสั่งพิพาทจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ประเด็นในเนื้อหาของคดีที่ศาลต้องแสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อพิจารณาพิพากษาต่อไปในชั้นนี้จึงยังไม่อาจรับฟังได้ว่าคำสั่งพิพาทน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลระบุว่าแต่ในเมื่อการจะวินิจฉัยว่าคำสั่งพิพาทจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เป็นประเด็นในเนื้อหาของคดีที่ศาลต้องแสวงหาข้อเท็จจริง เพื่อพิจารณาพิพากษาคดีต่อไป เสร็จแล้วศาลก็ต่อนะฮะพิเคราะห์ต่อไปถึงว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้ชี้แจงหรือโต้แย้งข้อมูลซึ่งเกี่ยวกับการลดลงของเงิน ซึ่งปรากฏเมื่อเปรียบเทียบจากการรายงานทรัพย์สินต่อปปช. ซึ่งที่ศาลได้อ้างถึงเนี่ยเป็นการรายงานทรัพย์สินของปปช. ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ได้รายงานไป ซึ่งถ้าไปดูตอนที่พ้นจากตำแหน่ง1ปีเนี่ย มีจำนวนเงินรวม เท่าหนึ่งเสร็จแล้วมีการอายัดไปสัดส่วนหนึ่ง ซึ่งลดลงจากจำนวนเดิมซึ่งเคยมี โดยที่ศาลพิเคราะห์ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้ชี้แจงหรือโต้แย้งข้อมูลดังกล่าว นะกรณีนี้จึงเชื่อได้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์มีพฤติการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินจริง นะฮะโอเค อันนี้คือเสียง ข้างมากนะเสียงข้างมากที่ออกมาแล้วก็สรุปเป็นคำวินิจฉัยของศาลนะครับ นี่คือศาลปกครองกลางนะฮะศาลปกครองกลาง แล้วคราวนี้ ในเสียงข้างน้อยเนี่ยซึ่งมีอยู่2คนเนี่ย มุมมองก็แตกต่างและแตกต่างโดยสิ้นเชิงเนี่ยแตกต่างโดยเรื่องประเด็นซึ่งเกี่ยวกับหลักการด้านกฎหมายซึ่งแมกโครกว้างกว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เสียงข้างมากให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งถ้าคุณไปดูเนี่ยเสียงข้างน้อยมีอยู่2คนด้วยกัน คนหนึ่งก็คือคุณภานุพันธ์ ชัยรัตน์นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงสิ่งที่คุณภานุพันธ์พูด อีกคนหนึ่งก็คือคุณวชิระชอบแต่ง คุณวชิระชอบแต่งเนี่ยเป็นตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลาง ในฐานะเจ้าของสำนวนแล้วคุณภานุพันธ์ ชัยรัตน์เป็นรองอธิบดีศาลปกครองกลาง ส่วนคนอื่นที่เป็นเสียงข้างมากนะฮะที่เห็นว่าไม่ต้องมีคำสั่งทุเลาเนี่ย ก็จะมีอธิบดีศาลปกครองกลางคุณวุฒิมีช่วย คุณชวลิตลาภผลซึ่งเป็นตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองคุณธวัชชัยสนธิวณิช ตุลาการหัวหน้าศาลปกครอง คุณพึ่งรวงประเสริฐพานิชการซึ่งเป็นตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองแล้วก็มีคุณหัสดีศรีวิเชียรซึ่งเป็นตุลาการศาลปกครองอันนั้นคือ5คนที่ไม่ให้ออกคำสั่งช่วยคุณยิ่งลักษณ์ ส่วนอีก2คนซึ่งเป็นเสียงข้างน้อยเนี่ยเขาว่าอย่างนี้ คุณวชิระเนี่ย ซึ่งคนไหนต้องการฉบับเต็มอ่านไทยโพสต์แล้วก็อ่านในเว็บไซต์ของ Administrative Court ได้ก็ลงนะ คุณวชิระเห็นควรว่ามีคำสั่งทุเลาการยึดอายัดทรัพย์บางส่วน คือห้ามไม่ให้ขายทอดตลาดบ้านและที่ดิน ที่ซอยนวมินทร์แขวงนวมินทร์ของคุณยิ่งลักษณ์และครอบครัว รวมถึงบรรดาสิ่งของและเครื่องใช้ภายในบ้านไว้จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาคดี ตรงนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยหนึ่งในเหตุผลที่คุณยิ่งลักษณ์ขอให้มีคำสั่งทุเลาเนี่ย เพราะว่าในอนาคตหากจะเยียวยาถ้าเกิดคำสั่งทางปกครองและคดีนี้ มันถูกพิสูจน์ออกมาว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย ถ้าจะเยียวยาคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เอาเงินมาคืน มันมีทั้งบ้านทั้งทรัพย์สินซึ่งเป็นของคุณยิ่งลักษณ์เองถ้าคุณเอาไปขายทอดตลาดแล้วเนี่ย คุณก็เยียวยาเขาไม่ได้เพราะว่าคุณเอาของไปขายแล้วคุณเอาของของเขาไปขายแล้วรวมทั้งทรัพย์สินอย่างเช่นบ้าน นะหรือของมีค่าอื่นๆที่ไม่ใช่แค่เงินซึ่งอยู่ในบัญชีเงินอยู่ในบัญชีเอาจริงแล้วถ้าคุณจะคืนเงินเนี่ยมันก็แค่เอาเงินโอนมาจากกระทรวงการคลังกลับมาที่คุณยิ่งลักษณ์ แต่ว่าในกรณีของมีค่าส่วนตัวที่คุณอายัดไปเนี่ยถ้าคุณเอาไปขายทอดตลาดในที่สุดแล้วซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าใครจะกล้าซื้อบ้านอดีตนายกไปอยู่เนี่ยนะฮะ ในขณะที่รู้ถึงกระบวนการของความไม่ค่อยยุติธรรมของการยึดทรัพย์ทั้งหมดนี้เนี่ยนะ ใครจะกล้าไปซื้อเนี่ยคือแต่วันหนึ่งถ้าคุณขายทอดตลาดไปแล้วคุณจะเอาคืนมาเยียวยาอย่างนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเสียงข้างน้อยคุณวชิระตรงนี้ก็มีเหตุมีผลมากมีเหตุมีผลมากเพราะฉะนั้นคือมันไม่มีอะไรแน่นอนเนี่ยสมมติว่าวันหนึ่งคดีทั้งหมดนี้มันถูกพิสูจน์ว่ามันไม่มีความเป็นธรรมเลย แล้วคุณยิ่งลักษณ์จะต้องได้เงินคืนเหมือนกับคุณทักษิณจะต้องได้เงิน 46,000 ล้านคืน บางสิ่งบางอย่างคุณทวงคืนกลับมาไม่ได้นะบ้านของเขาทรัพย์สินส่วนตัวของเขามันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทอง คราวนี้ คุณภานุพันธ์ ชัยรัตน์โอ้โห คือผมต้องใช้คำภาษาอังกฤษแล้วเป็นคำภาษาอังกฤษที่ผมใช้ในคืนวันนี้แล้วก็เป็นคำที่อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเขากำลังจะเขียนโพสต์ใน Facebook ลงในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ อาจารย์ปิยบุตรก็จะร่ายยาวแน่นอนเกี่ยวกับคำวินิจฉัยแลนด์มาร์คเสียงข้างน้อย landmark dissent ซึ่งต้องจดจำของคุณภานุพันธ์ ชัยรัตน์ ที่คุณภานุพันธ์ ชัยรัตน์ได้เขียนเนี่ยโอ้โหผมบอกว่าอันนี้ คือบางทีเนี่ย คุณต้องอ่านแล้วคุณอ่านแล้วแบบคือมันทีเดียวอยู่ฮะ มันทีเดียวอยู่ฮะแล้วเดี๋ยวฟังถ้ามุมมองทางวิชาการเปรียบเทียบกฎหมายระหว่างประเทศสไตล์ฝรั่งเศสหน่อยเดี๋ยวฟังอาจารย์ปิยบุตรเขียนเรื่องนี้อ่านอาจารย์ก็จะเขียนลงเรื่องนี้เต็มๆช่วงวันนี้แหละ คุณภานุพันธ์เขาว่าอย่างนี้ ฟังดีๆนะฮะแล้วผมไม่ต้องขยายความผมไม่ต้องวิเคราะห์เลยผมจะอ่านเป็นท่อนยาวเลย แล้วมันก็จะจบเลยสำหรับ Facebook Live วันนี้เพราะว่านี่คือ อารยะขัดขืน ไม่ใช่ขออภัยไม่ใช่อารยะขัดขืนนี่คือสปิริตของตุลาการภิวัตน์ อย่างที่เมืองไทยควรจะได้เห็นมากกว่าที่ได้เคยเห็นมาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับโอเคผมจะอ่านให้ฟัง คุณภานุพันธ์ ชัยรัตน์ว่าอย่างนี้ รองอธิบดีศาลปกครองกลาง ในสภาพที่ประเทศตกอยู่ภายใต้การปกครองที่ไม่ปกติ เพราะถูกปกครองโดยคณะบุคคลที่มีอำนาจสูงสุด ซึ่งมาจากการทำรัฐประหาร โดยในการปกครองประเทศและการบริหารราชการแผ่นดินไม่มีระบบตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจที่แท้จริงตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เมื่อคณะบุคคลดังกล่าวได้ใช้อำนาจทางปกครองต่อประชาชนเกิดเป็นข้อพิพาท และนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ตุลาการปกครองซึ่งทำหน้าที่ต้องตระหนักและสำนึกต่อการทำหน้าที่ตุลาการของรัฐ และมีอำนาจหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจทางปกครอง เพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ซึ่งเป็นหน้าที่อันสำคัญขององค์กรตุลาการในรัฐสมัยใหม่ ซึ่งเป็นหน้าที่ อันสำคัญ ขององค์กรตุลาการในรัฐสมัยใหม่ คุณภานุพันธ์ ชัยรัตน์เขากำลังพูดให้ผู้พิพากษาในรัฐสมัยเก่า ให้ทุกคนเข้าใจ นี่แรงมากนะ ตามหลักกฎหมายมหาชนเพื่อป้องกันการใช้อำนาจรัฐตามอำเภอใจและไม่เป็นธรรม และเพื่อเป็นหลักประกันและสร้างความเชื่อมั่นแก่สังคมไทยตลอดจนความเชื่อถือในการ อำนาจความยุติธรรมทางปกครอง ของศาลปกครองไทยต่อสังคมโลก คุณภานุพันธ์ ชัยรัตน์แทบจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนแรกซึ่งผมได้ยินพูดถึงเรื่องนี้ว่า มันมีความน่าเชื่อถือในอำนาจความยุติธรรมทางปกครองของศาลปกครองไทย ต่อสังคมโลก ความน่าเชื่อถือต่อสังคมโลก สังคมโลกจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับศาลปกครองไทย ท่านผู้พิพากษาคนนี้กำลังบอกว่านั่นคือเรื่องสำคัญมาก คนอย่างนี้มี vision ท่านว่าอย่างนี้ท่านบอกว่าในสถานการณ์ที่ประเทศไทยอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของพลเอกประยุทธ์และคสช.ซึ่งมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ และมีอำนาจเบ็ดเสร็จในการออกคำสั่งให้คุณให้โทษแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐในทุกระดับ และที่ผ่านมาได้มีคำสั่งให้คุณให้โทษเจ้าหน้าที่ของรัฐในการปฏิบัติราชการมาแล้วเป็นจำนวนมากจึงไม่มีหลักประกันว่ากรมบังคับคดีและเจ้าหน้าที่ของรัฐอื่นซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจพิเศษของพลเอกประยุทธ์และคสช.จะดำเนินการยึดและอายัดทรัพย์สินของนางสาวยิ่งลักษณ์ภายใต้คำสั่งหัวหน้าคสช. 56/2559 ลงวันที่ 13 กันยายน 2559 ภายใต้หลักการปฏิบัติราชการที่ดีและหลักนิติธรรม ท่านภานุพันธ์บอกงี้บอกว่า ไม่มีหลักประกันว่ากรมบังคับคดีและเจ้าหน้าที่ของรัฐอื่น ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจพิเศษของพลเอกประยุทธ์และคสช.จะดำเนินการยึดและอายัดทรัพย์สินของนางสาวยิ่งลักษณ์ ภายใต้หลักการปฏิบัติราชการที่ดีและภายใต้หลักนิติธรรม ดังนั้นเพื่อป้องกัน การใช้อำนาจรัฐฝ่ายเดียวโดยไม่เป็นธรรมต่อประชาชน จึงสมควรที่ศาลจะมีคำสั่ง ทุเลาการบังคับตามคำสั่งศาล ตามคำสั่งทางปกครอง คำสั่ง คำวินิจฉัยอันนี้นะฮะนี่คือ landmark dissent สองอันที่คุณต้องอ่านเสียงข้างน้อยสองฉบับที่คุณต้องอ่านก็คืออันนี้ของคุณภานุพันธ์ ชัยรัตน์ แล้วก็ของ หม่อมหลวงฤทธิเทพเทวกุลซึ่งเป็นคำวินิจฉัยเสียงข้างน้อย ในคดียึดทรัพย์คุณทักษิณ ซึ่งท่านบอกว่า 46,000 ล้านไม่ต้องยึดเลยไม่ควรจะยึดเลยผิดหลักการตั้งแต่ต้น คุณภานุพันธ์ ชัยรัตน์ระบุว่าคดีนี้เนี่ยไม่ใช่คดีปกครองลักษณะทั่วไปในสถานการณ์ที่ประเทศไทยมีสภาพการปกครองเป็นปกติแต่เป็นคดีปกครองที่มีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับทางการเมือง และมีการใช้อำนาจรัฐแบบเบ็ดเสร็จในการปกครองประเทศทุกระดับ จึงเกี่ยวข้องกับอำนาจของศาลปกครองในฐานะองค์กรตุลาการของรัฐในการทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจทางปกครองเพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนและต้องวินิจฉัยคดีนี้ตามหลัก judicial activism เนื่องจากพลเอกประยุทธ์และคสช.ได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจการปกครองประเทศซึ่งเป็นการได้อำนาจรัฐโดยไม่ใช่วิถีทางประชาธิปไตยตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญและไม่ใช่วิถีการปกครองที่ได้รับรองจากนานาอารยประเทศ และองค์การสหประชาชาติ UN ที่ไทยเป็นสมาชิก ภานุพันธ์ ชัยรัตน์ฮะผมให้บุคคลแห่งปีแล้วท่านผู้พิพากษารองอธิบดีศาลปกครองกลางฮะ บุคคลแห่งปีและสำหรับผมนะฮะ เป็นผู้พิพากษาที่สมควรเอาเยี่ยงอย่าง